นี่ไปไงให้โลภมากขึ้น นะครับดูแล้วมันจะยังไงไงอยู่
อืม อยากรวยไปดิไอคอน
นะครับข้ามคืนก็เป็นมหาเศรษฐีไปแล้วเนี่ยควรพูดไหมล่ะ
อืม
พระพุทธเจ้าเคยสอนไหมล่ะประมาณ4รายการ
อืม
คือพวกนี้ก็ชอบอวย นะอวยพวกอะไรเศรษฐีนะแชร์ลูกโซ่พวกอะไรต่างๆเงี้ยนะอวยจนกลายเป็นอะไรเป็นเทพไปเลย
สู้ชีวิตแป๊บเดียวรวยเลย
นั่นน่ะสิสู้ชีวิตเก็บขยะอยู่ข้างถนน ขายทอดมันอะไรต้มยำอะไรต่างๆนะ ผ่านมาแป๊บเดียวกลายไปนะเศรษฐีแล้วครับ
มีเงินล้าน
ขยัน10 ปีเป็นไง ไม่มีวันรวย
ค่ะขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวย
นั่นน่ะสิรวยหรือซวยก็ไม่รู้แต่ก็มีแต่พวกเนี่ยพิธีกรดังๆเนี่ยแหละครับคอยอวยนะครับคือพอดีมีผู้เสียหายเนี่ยเขาส่งคลิปมาแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ไปหลงเชื่อคำสอน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าท่านบอกว่าอะไร
อืม
ถ้าทำงานกับบริษัทขายตรงนี้ชั่วข้ามคืนก็เป็นมหาเศรษฐี
อืม
แล้วก็เชียร์หน้าดูเลยมันเกินกว่าความเป็นพระนะเหมือนไม่ใช่กิจของสงฆ์เขาก็เลยมองว่า1ท่านเป็นพระ2ท่านเป็นพระ
ค่ะ
ถือศีล227นะ 2ท่านเป็นพระดัง
อืม ค่ะ
นะคนดัง3ท่านเป็นพระผู้ใหญ่นะ4ท่านเป็นคนที่มีชื่อเสียงสามารถที่พูดแล้วคนเชื่อเพราะว่าใครจะไปคิดว่าพระจะมุสานะ
อืม
ก็เชื่อว่าแบบทำงานวันเดียวข้ามคืนกลายเป็นมหาเศรษฐี
ศีล200ข้อนี่
นั่นที่227เนี่ยก็เลยทำให้เขาเนี่ยหลงเชื่อ นะทำให้การ หลอกลวงหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันง่ายขึ้นผู้เสียหายเขามองอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทางตำรวจเขาแจ้งข้อหาพวกบรรดาบอสเสร็จแล้ว
อืม
ผมก็จะไปแจ้งพวกเนี้ย เนี่ยพวกพระพวกอะไรต่างๆเนี่ยให้ตำรวจเขาตรวจสอบดูว่าแบบเนี้ยจะต้องติดคุกติดตารางมีความผิดอะไรนะฮะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่กิจของสงฆ์อะเพราะพระเนี่ยเขานะผมถามพระหลายหลายรูปที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
FC เขาบอกว่านะพระพุทธเจ้าสอนให้ลดละเลิกกิเลส
ค่ะ
ไม่ใช่ไปแบบอะไรให้ทะเยอทะยานอยากรวยอยากอะไรเงี้ยมันไม่ใช่กิจของสงฆ์
อ
นะครับผมืดูแล้วมันจะเกินไป
ม ค่ะ
นะครับ
แต่เราดูในรายการแล้วอ่ะมีการนำเอาเงินไปมอบไปอะไรต่างๆเอ๊ะแบบนี้พระท่านก็ปฏิเสธไม่ได้นี่คะหมายถึงว่าการที่จะมีใครสักคนไปทำบุญที่วัดไปถวาย
คือการทำบุญการเทศอะไรเป็นเรื่องปกติแต่อะไรถ้ามันเกินจากที่พระไตรปิฎกสอนนะเกินหรือขัดหรือตรงกันข้ามกับคำสอนพระเจ้าเนี่ยไอ้แบบนี้ไม่อยากว่าเรียกว่าพระนะอาจจะเรียกว่าเรื่องอื่นมันเหมือนกันเป็นเขาเรียกอะไรพุทธพาณิชย์
ค่ะ อืม
นะเพราะว่าพระเนี่ยต้องให้ลดละกิเลสสอนให้จิตว่างๆทำจิตใจให้สงบ ละความเป็นตัวกูของกูความโลภความอะไรต้องน้อยลงอันนี้ไปไงให้โลภมากขึ้น นะครับดูแล้วมันจะยังไงไงอยู่
อืม อยากรวยไปดิไอคอน
นะครับข้ามคืนก็เป็นมหาเศรษฐีไปแล้วเนี่ยควรพูดไหมล่ะ
อืม
พระพุทธเจ้าเคยสอนไหมล่ะ
ค่ะเอ๊ะแล้วท่านจะได้อะไรจากการเทศนาลักษณะนี้
ผมว่าท่านก็ต้องได้ปัจจัยนะคงไม่ได้ไป อันนี้มนต์ไปประเทศฟรีนะพระระดับนี้นะผมว่าน่าเชื่อว่ามีค่าตัวนะ เท่าที่ผมทราบนะ
อืม ค่ะ
ไม่มันคล้ายๆศิลปินน่ะอย่างผม influ สายกฎหมาย
ค่ะ
อินฟูสายดาราสายอะไรนี่ influ สายพระ หลายคนก็สึกมาแล้วนะอย่างเช่นแพรรี่ก็สึกนะ
อืม ค่ะ
ถ้าอยากจะทำแบบนี้ผมว่าเอาแบบแพรรี่สึกมาเลยครับหลวงพี่
ค่ะ มีบทพูดได้ไหมอาจารย์เพราะหลายคนที่ออกมาพูดก็จะบอกว่าเขาเขียนบทมาว่าฉันจะต้องพูด5 4 3 2 1ไม่ได้เป็นผู้บริหารไม่ได้เป็นอะไรแต่มีคนเขียนบทพูดมาให้
ครับครับ เออ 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 เออ
เขียนบทให้พระเทศได้ไหมคะ
ก็อย่างนั้นยิ่งไปใหญ่เราเป็นพระไปรับจ้างอ่านสคริปต์ได้ไงล่ะ นะเพราะเราเป็นลูกศิษย์ของพระเจ้าเขามีหน้าที่เผยแผ่ธรรมะไม่ใช่เป็นอะไรนี่
อืม
แม่ข่าย ไม่ได้เป็น dealer นะ
อืม
ไม่ได้เป็นแพลตินัมไม่ได้เป็นอะไรต่างๆนะอย่างนี้ก็แสดงว่าหลวงพี่นี่ก็เป็นอะไรแม่ข่ายไปชักชวนคนเป็นบอสนี่ นะบอสเจ๊อะไรเงี้ยยกอย่าง
อืม พฤติกรรมเข้าข่ายเป็นแม่ข่ายหรือว่าแม่ทีมเลย
นั่นน่ะสิผมดูพฤติกรรมมันดูแปลกๆนะเราควรจะให้ตำรวจเขาตรวจสอบเดี๋ยวรอให้เขาแจ้งความพวกนั้นก่อน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจัดให้นะครับนะ
อืม นอกจากอินฟูสายเหลืองที่เตรียมที่จะดำเนินคดีเนี่ยเห็นบอกว่ามีอินฟูที่เป็นเจ้าของรายการดังๆอีกหลายรายการเลยเหรอคะที่เราดูแล้วพฤติกรรมเป็นยังไง
ครับ ก็ประมาณ เห็นก็บอกประมาณ4รายการ
อืม
คือพวกนี้ก็ชอบอวย นะอวยพวกอะไรเศรษฐีนะแชร์ลูกโซ่พวกอะไรต่างๆเงี้ยนะอวยจนกลายเป็นอะไรเป็นเทพไปเลย
สู้ชีวิตแป๊บเดียวรวยเลย
นั่นน่ะสิสู้ชีวิตเก็บขยะอยู่ข้างถนน ขายทอดมันอะไรต้มตำต้มยำอะไรต่างๆนะผ่านมาแป๊บเดียวกลายไปนะเศรษฐีแล้วครับ
มีเงินล้าน
ขยัน10 ปีเป็นไง ไม่มีวันรวย
ค่ะขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวย
นั่นน่ะสิรวยหรือซวยก็ไม่รู้แต่ก็มีแต่พวกเนี่ยพิธีกรดังๆเนี่ยแหละครับคอยอวยนะครับครั้งละ500,000 800,000 ล้าน 300,000 เท่าที่ทราบนะ
ค่ะ มันเหมือนเป็นการการันตีเหรอคะอาจารย์
มันก็เหมือนกับไปการันตีว่าคนนี้เป็นคนดีร่ำรวยมานะ
เงินบริสุทธิ์
เหมือนบริสุทธิ์นะครับ นะ
อืม
ไอ้รวยบริสุทธิ์เนี่ยเราก็ไม่รู้จะมาหนึ่งทำมาหากินบริสุทธิ์หรือโกงมาอย่างบริสุทธิ์ก็ไม่รู้ไม่มีความดีผสมก็ไม่รู้ไงอันเนี้ย ก็ทำให้ เขาเรียกอะไรผู้เสียหายหลงเชื่อ เขาก็บอกพี่เดจัดให้หน่อยแล้วเราเป็นคนไม่ขัดใจ
อืม
FC ไง
จ้ะ
ได้เลยพยานหลักฐานมาเดี๋ยวจัดให้
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะแล้วเขาจะสามารถอ้างได้ไหมคะเขาไม่ทราบว่าคนเหล่านี้รวยมาได้ยังไงแต่มีการติดต่อมาขอออกรายการมันก็เป็นรายการบันเทิงอย่างหนึ่งก็เท่านั้น
มันไม่ใช่รายการบันเทิงนะคุณไม่ได้พูดความจริงเนี่ยพวกนี้ก็ คือพูดง่ายจ่ายค่าจ้างให้คุณมาออกรายการอย่างรายการ
อืม
ของไทยรัฐอย่างเงี้ยจะมาออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิจะไปจ่ายตังค์ได้ไหม500,000เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะออกได้ไหม
ไม่ได้สิ
ไม่ได้เสียชื่อหมด
รายการเราคุณภาพไม่ได้
เราคุณภาพนะแต่ถ้ารายการไหน500,000ออกรายการนี่เป็นไง มันไม่ใช่ข่าวสารนะมันคืออะไร
อืม ค่ะ
รับจ้างประชาสัมพันธ์รับจ้างโปรโมทสินค้า
อืม
นี่ไงมันกลายแบบเนี้ยเป็นการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า
แต่ก็มีหลายๆรายการนะคะแล้วก็พิธีกรก็ดังๆทั้งนั้นเลยอาจารย์มองอย่างเงี้ย
ก็ อายุก็มากแล้วแต่ละคนเนี่ย50 60กว่านะมากกว่าผมก็มีอ่ะแล้วไม่รู้อะไรอะไรผิดอะไรถูกอ่ะเราต้องแยกแยะให้ออกนะอันนี้คือข่าวสาร
ค่ะ
นะอันนี้คืออะไรรับจ้างอวย